เอาเฮ็ดยังกินอีกบ่นี่
ตำหูครับตำหู
โอ้ย3 ทุ่มนี่นะ
โอ้ย
ปื๊ดคนท้องอยากกินเด้
รอบดึกรอบดึก
อ๋อ อยากกิน อ่ะจัดไปจัดไป ตามใจลูกค้าเชฟจัดการ จัดไปเลย
สื่อ อย่างนะอัน มาอย่างนะที่มันเป็นสีอะไร
อันนี้จัดให้แม่บ้านโดยตรงมันบ่นี่
หน่อยมาสื่อนะมาใส่
โอ้คนท้องกินแบบพริกทั้งทีเลยนะ
อะไรยูนิคอร์น
อ๋อดีโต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 
สมมติโนนเป็นยูนิคอร์นเรียบร้อย
อันนี้สูตรเชฟโดยตรงที่ต้องใส่ข้าวคั่วพร้อม เฮ้ยบ่แม่นใส่ผงนัว
กระเทียมมันบอกกระเทียมกระเทียมมาเลย นี่กระเทียมมาอยู่ตัว
ดีใส่ พ่อจะ
เทียมมาจากไกลตัว
อันนี้ของแซ่บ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 
ไม่ได้ทำไอ้ ต้องเลยต้องเอาของ
นู่เอาทัพพี่นี่กับลำปาง
เอาละเชฟลืมครับ เชฟลืมวันนี้
ย้อนมาเลย
โอ้ตัว มาเกือบเบิดขวดเนาะบ่นัวจะบ่แซ่บจะวางไดเนาะ เอ้าทัพพี่ล่ะบ่มีบ่ทัพพี่ อ่ะโยนโยน
พี่
โยนโยน ปุ๊บ โอ้ มาแต่ไกลเลยมาจากมุมไหนล่ะ
น้ำปลาน้ำปลา
ตาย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 แต่ละอย่าง เฮ้ย
โอ้เค็ม แปะแปะแปะ มะเขือเทศครับ
มันเป็นพระเทศดิเต้
ผ่าบะเทศเดียว เต็ม บักนาวครับ
วันนี้กินตระกูลบัก
นี่นะ เอามันยังไม่ได้เห็นงานเลยล่ะ
น่าจัดไป เบิ่งบรรยากาศครับค่ำๆคืนๆครับ คนทองอยากกิน คนทองอยากกินส้มตำจัดให้
เป็นอะไรเงียบเลย
ใส่เสร็จแล้วครับใส่เสร็จ
กินละ
เนี่ยจะได้กินดีป่ะเนาะเนี่ยเนาะ เดี๋ยวหนีไปทางที่ลบ
ว่าเปิดน้ำให้แน่นี่ ไป ดีแต่ผมไม่แห้ง
โอ้หอมห่วยๆเลยหอมห่วยๆเลย
เส้นเส้นเส้น
โยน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  โอ้ยเชฟลืมมะเขือเชฟลืมมะเขือ ฟับเอาจัดไป
นายเลิฟยู
เรียบร้อยครับเรียบร้อยบัดนี้ อ้าวความ โอ้สุดยอดครับ คันว่าแซ่บก็ คันแซ่บว่าแซ่บก็ติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อลองเบิ่ง
ไข่
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
จัดไปยกโปนะยกโปนะยกโปนะ
แซ่บหลายฮะ
เชฟสมัยลางานมาเพื่อตำส้มตำให้กินโดยเฉพาะนะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ